รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะเห็นเขียวๆด้านหลังผมอย่างนี้นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนองุ่นของพี่ที่ผมรู้จักนะฮะที่ที่ผมอยู่วันนี้นะฮะก็คือจังหวัดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นเมืองเกษตรอีกที่หนึ่งนะครับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะติดตามชมพร้อมผมในรายการได้เลยครับ พี่ไก่
ครับ
สวัสดีครับโอ้ไม่เจอตั้งนานเป็นไงบ้างสบายดี
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้ขอมาสวนมาเที่ยวสวนพี่ไก่วันหนึ่ง
โอเคมามาได้เลยครับ
ได้อะ ได้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันเดี๋ยวพอดีเห็นพี่ไก่ปลูกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับผม ครับผม
ไปเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันครับ
ครับ ครับผม
นี่พี่ไก่ก็พามานั่งตรงที่ที่พี่ไก่บอกว่าเย็นๆแล้ว เย็นแหละผมเชื่อ อ่ะพี่ไก่ฮะจุดเริ่มต้นพี่ไก่เป็นมายังไงบ้างครับพี่ช่วงชีวิตทำไมถึงเป็นคนพิการ
ครับ ขับรถไปกับพี่ชายแล้วก็โดนไปชนคนเมา
คือคนเมามาชนเรา
ไม่ใช่เราขับเราไปขับรถไปชนเขา
หรือเราไปชนเขา อ้าวทำไมไปชนเขาได้ไงอ่ะ
ผมขึ้นสะพานไอ้สะพานดำเนินมาผมก็มองเห็นแล้วว่ามีคนเมาอยู่คนหนึ่งผมวิ่งมาหรือประมาณสักห้าเมตรมั้ง
อืม
เขาก็
วิ่งผ่านเลย
เดินตัดเลยแล้วก็ตูมเลยฮะ แล้วผมก็ ลอยข้ามพี่ชายไปแล้วก็หม่งตัวหมงถนนสลบไป
ก็คือเราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ใช่ฮะ
อืม
แล้วก็กระโหลกร้าวไปสี่มิลแล้วก็
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
สิบแปดครับ
สิบแปด
ครับผมแล้ว
แล้วพอเราตอนที่เรา ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกของเราครั้งแรกที่เรา เฮ้ยเรานอนอยู่บนเตียง
ฮะ
มันชาไปหมดขยับอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นรู้สึกไง
ใช่ฮะคือว่า เฮ้ยเรามาได้ได้ไงเนี่ย
อืม
แล้วมองมองข้างเขามีคนคนไข้คือคือว่าแบบใส่ออกซิเจนเหมือนผม
ก็คือคุณนอนอยู่ในเตียงห้องผู้ป่วยรวมใช่ไหม
เฮ้ยนอนไอซียูฮะ
ไอ ซี ยู อาร์
ฮะนอนอยู่สิบสิบห้าวัน
อืม
พอออกห้องไอซียูเสร็จก็ห้องธรรมดานี่กระจกอะ แม่เขาจะไม่ไม่จะเอาผ้าม่านปิดเลย คือจะไม่ให้ผมรู้ แต่ผมก็คอยสงสัยเอ๊ะทำไมซีกนี้ซีกขวาทำไมขยับไม่ได้ แต่หัวเขาก็ก็ยังไม่ให้ผมรู้ว่าว่าหัวผมโดนผ่าไป
ก็คือตื่นมาเรายังไม่รู้อะไรเลย
ยังไม่รู้เลยแล้วประมาณจะออกไปโรงพยาบาลแล้ว แม่ก็บอกความจริงมา แม่กับพ่อว่าเฮ้ยมันต้องฟื้นขึ้นมา เขาก็ให้ผมทำกายภาพอยู่ประมาณ สามปีที่โรงพยาบาล
ครับ
เอ่อสนามจันทร์
จากเดิมเนี่ยก็คือที่เราขยับไม่ได้เลยชาทั้งตัวหลังจากเรากายภาพไปสามปีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันฟื้นกลับมาขนาดไหนอืม
ใช่ใช่ ก็ดีดีขึ้นนะก็ เอ่อสามเดือนแรกก็คือพูดได้
อืม
พูดแบบแบบพ่อแม่ แต่มันไม่ไม่ชัดเท่าไหร่แล้วปากเบี้ยวเลยฮะ แล้วก็พอประมาณหกเดือนผมก็ยกแขนยกได้ แล้วประมาณปีหนึ่งก็ เดินลุกเดินได้แต่ใช้ไม้สามขาเดินแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมาฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอสามปีตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณสักยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ใช่ฮะ
อืมแล้วตอนนั้นพอเราเริ่มดีขึ้นเนี่ย เราวางแผนชีวิตตัวเองยังไงต่อ
ตอนแรกผมก็ไปเป็นไปเป็นเอ่อลูกจ้างโรงไอโรงงานปริ้นกระดาษ
ครับ
โรงงานอิงเจ็ตฮะ แล้วก็ พอนั้นไปก็เบื่อ <laughs> เบื่อแล้วก็ออกมาทำงาน
อื ม อืม
ก็คือว่าตอนแรกอะผม ผมออกมาก็ปลูกองุ่นก่อน แล้วทีนี้มัน ช่วงนั้นองุ่นมันไม่ราคาไม่ดี
อืม
ปลูกไปประมาณสี่มีด แล้วทีนี้มันมันดูถ้า
สี่มีด
สี่มีดก็คือ ออกออกผลมาสี่สี่สี่ครั้งนะฮะ
อ๋อสี่ครั้งก็คือสี่มีดอ่าฮะอ่าฮะ
อ่าใช่ฮะแล้วก็แล้วก็ดูแล้วมันมันมันได้ไม่ทำกำไรกำไรเท่าไหร่
อือฮึ
ก็ดูแล้วเออเสมอทุน ผมก็เลยเลิกแล้วก็ปลูกฝรั่ง
ครับ
พอปลูกฝรั่งเสร็จแล้ววันนั้น ผมก็ได้ได้ไปไปที่สมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็มีมี การกู้กู้เงินผมก็เลยไปกู้กู้มาตอนแรกได้สี่หมื่นก่อน
ก็คือ
ใช่ไหมปี
ตอนแรกเนี่ยเราทำสวนองุ่นก่อนแต่ทำออกมาแล้วมันเท่าทุนไม่มีกำไรใช่ไหม
ใช่ ถ้าถูกไหมใช่ใช่ใช่
ทีนี้เราก็เลยไปขอกู้เงินจากกองทุนคนพิการมาสี่หมื่นบาท
ใช่ใช่ใช่ ใช่สี่หมื่นฮะ
อ่ามาลงกับองุ่นเอ้ยไม่ใช่มาลงกับฝรั่ง
อ่าใช่
สี่หมื่นนี้ทำได้กี่ไร่อะครับตอนนั้นที่ปลูก
ตอนแรกแรกก็ห้าไร่ก่อนฮะมันไม่พอแล้วก็มีเงินอยู่ก็ก็เลย
ก็คือมีเงินส่วนตัวอยู่ด้วยก็เอามาผสมผสมกันแล้วก็เอามาลงกับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ฝรั่งทั้งหมดห้าไร่
ใช่ใช่ฮะ
ปลูกอยู่นานไหมฝรั่ง
ปลูกอยู่ก็หลายปีฮะ
อืมอืม
ประมาณประมาณ ห้าห้าปีหกปีนะ
ห้าปีใช่ไหมครับ
ฮะใช่
และอย่างตอนนั้นที่เรายืมเงินใหม่เนี่ยพอเราเอามาลงกับฝรั่งเป็นเอ่อครั้งแรกใช่ไหมครับใช้เวลานานไหมกว่าที่เราจะ
ใช่ใช่ใช่
มาทำรายได้ให้เราได้เนี่ย
ตั้งแต่ลง แล้วประมาณสี่เดือนผมก็เริ่มห่อ แล้วนับจากห่อไปอีกประมาณประมาณสองเดือนกว่า
อืม
ก็เริ่มได้เริ่มเก็บได้แล้วครับ
ก็ประมาณหกเดือนเริ่มเก็บได้ใช่ไหมครับอืม
ฮะ อ่าใช่ ก็ก็ประมาณถ้าได้ประมาณสองปีแล้วก็ ออกสุดๆคือว่ามันออกช่วงช่วงสองปีแล้วมันจะออกได้แบบสุดๆเลยฮะ
อืม
ก็ได้ได้กำไรก็ตรงนั้นแหละฮะ
อืม อันด้านซ้ายนี่ก็คือสวนฝรั่งใช่ไหมครับที่พี่บอกว่าปลูกตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะ
ครับ ครับผม
อืมก็คืออันนี้ผมเห็นเริ่มมีลูกแล้วด้วย
ครับ
อันนี้ใกล้เก็บได้หรือยัง
ก็เก็บได้เก็บได้นะครับ
อ่าเก็บได้แล้วอันนี้อันนี้คือพร้อมเก็บแล้วเหรอ
ประมาณประมาณวันวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์นี้
อ๋อส่วนนี้เก็บแล้ว
ครับผม
อ๋อแล้วนี่กินได้เลยว่าถ้าเก็บอ่ะ
กินได้เลยฮะ
จริงเหรอผมลองได้ปะ
ฮะ ได้ครับ
เออเดี๋ยวผมลองทาน แล้วผมเห็นไอ้ที่มีคลุมคลุมมาผมสงสัยมานานแล้วที่คลุมลูกฝรั่งนี่คลุมไว้ทำไมอะครับ
ก็คือไม่ให้มันลายครับ
ไม่ให้มันลาย
ฮะ
ทำไมมันโดนแดดแล้วมันลายเหรอหรือ
ครับผมก็คือว่าต้องมีตอนแรกมีถุงก่อนเพื่อจะไม่ให้แมงวันทองไปต่อย
อืม
แล้วก็กระดาษก็คือห่อไว้ไว้ให้มันขาวถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีกระดาษมันมันก็จะลายมั่งเออแล้วลูกผิวเสียมั่ง
ครับ อืมก็ดูไม่สวยไม่น่าทานใช่ไหม
ใช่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 
อ๋ออย่างนี้เนี่ยผมสงสัยมานานแล้วเรื่องพวกเนี้ยแล้วค่าใช้จ่ายได้พวกถุงพวกอะไรอย่างนี้แพงไหมพี่ที่ต้องเอามาคุมเนี่ย
ก็ ถุงถุงนี่เมื่อก่อนอ่ะเมื่อเมื่อก่อน พันพันห้ากระสอบหนึ่งอ่ะพันห้าประมาณพันพันพันสี่
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้ รวมจากสองพันแล้วครับ
โอ้ มันขึ้นไปแล้วจังอะ
ก็ ก็คือว่า ช่วงน้ำมันน้ำมันขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยขึ้นหมดเลยฮะ
กระสอบหนึ่งนี่ใช้ อ่า ขึ้นหมดเลย
ฮะแล้วก็กระดาษ
ก็
กระดาษนี้เมื่อก่อน เมื่อก่อนสิบโลโลโลละ โลละประมาณสองร้อยสองร้อยสี่สิบ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ขึ้นมาเยอะเลยก็คือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหมดแล้วนี่กำไรมันจะเหลือเหรอพี่ไก่ถ้ามันขึ้นมาเยอะขนาดเนี้ย
ก็ถ้าเกิดว่าเลขตัวเดียวอะเราอยู่ไม่ได้แน่
อืมเลขตัวเดียวนี่คือหมายถึงเวลาไปขาย
ของเขาเราขายฮะ
อืม
แต่ถ้าสองตัวนี้ก็พอพออยู่ได้
อืมฟังแล้วก็เหนื่อยใจแทนเนาะยุควันนี้ธุรกิจไหนจะโควิดไหนจะน้ำมันก็แพงค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ขึ้นแล้วทุกวันนี้กำไรของพี่ยังคิดว่ายังพออยู่ไหม
ฮะ พออยู่ไหมก็เราต้องเบียดเสียด
ก็บริหารจัดการดีๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืมเหนื่อยเลย ตรงนี้ก็คือข้างหลังยังไม่ถึงฤดูใช่ไหมพี่ไก่องุ่นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเมื่อกี้ข้างหน้าเป็นสวนฝรั่ง
ครับผม
อันนี้ก็เป็นองุ่น
ครับ
อืมอีกนานไหมเขาจะได้กิน
ประมาณเดือนนี้แต่งเดือนนี้ฮะ
อืม
แล้วก็ประมาณ อืมสามเดือนก็สิบวัน
เสียดายวันนี้มาตอนแรกกะว่าได้กินทั้งองุ่นได้กินทั้งฝรั่งขอบคุณมากครับวันนี้แฟนพี่ไก่
ใช่ครับ
สวัสดีครับนี่คุณผู้ชมแฟนพี่ไก่เลย เอาฝรั่งมาให้แล้วแกะให้ผมหน่อยมาดูกัน อ่ะ อันนี้ก็คือเก็บมาจากไร่เมื่อกี้เลยใช่ป่ะครับ
สดๆครับ
สดๆเลย
สดๆจากสวน
ดูสิไอ้นี่ยังไม่แก่เลยอ่ะไอ้ถุงอ่ะเออ
ถ้าเขาไปแกะขายเขาก็จะแกะ
เฮ้ยลูกมันเนียนมากเลยอ่ะ สีสวยสวยผมกัดเลยได้ไหมผมปอกไม่ค่อยเป็นอ่ะ
กัดได้เลยฮะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ อืม นี่ก็หวานแล้วนะครับอร่อยมากเลยอ่ะ พี่ไก่ขอเคล็ดลับความหวานหน่อยทำไมมันถึงหวานขนาดนี้
ก็ใส่
ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงฝรั่งหมายถึงชีวิตคู่พี่อ่ะ
อ๋อ
ก็
เออ
เห็นบอกมีลูกด้วยกันแล้วด้วยลูกกี่ขวบแล้วครับ
ป
ลูกสิบสองขวบ
ป ปหกครับ
ปหกใช่ไหมสิบสองขวบ
ครับผม
พี่ไปถูกใจอะไรเขาทำไมถึงแบบ
ก็คือเขาก็ ก็ดีอะเนาะก็คือแบบมีอะไรก็คุยกันได้อย่างเงี้ยทำอะไรก็ช่วยกันช่วยกันเขามือซ้ายเราก็มือขวาช่วยกันยกฝรั่งอย่างเงี้ยช่วยยกคนละลังคือแบบเราจะช่วยกันตลอดอะเรารู้แล้วไงว่าเออเขาเป็นคนอย่างนี้เขาไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยเราก็ชอบอยู่แล้ว
อืม อืม อืมดีนะหายากนะไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่เที่ยวไหม
อืม ไม่ค่ะเย็นก็อยู่แต่บ้านทำ
อยู่แต่บ้าน
สวนเลิกกันมืดๆค่ำ
อืมดีนะผู้ชายดีๆอย่างนี้หายาก อืมถือว่าพี่โชคดีนะครับเนี่ย
ๆใช่ค่ะ
แล้วคบอยู่กันด้วยกันมากี่ปีแต่งงานกันมากี่ปีแล้ว
สิบเก้าสิบสองสิบสามปีแล้วค่ะ
อืมสิบสามปีแล้วก็ทำสวนด้วยกันมาตลอดเลย
ใช่ค่ะก็ทำฝรั่งทำฝรั่งปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนฝรั่งเล็กๆเราก็ปลูกบัวหอมไว้ตรงกลางคลองก็ช่วยกันตัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหนื่อยไหมทำสวน อืมก็คือช่วยกันตลอด
ใช่
ทำอะไรทุกอย่างที่ได้เงิน
ค่ะ
ทุกอย่างได้เงินครับใช่ เพราะว่าแบบมันมันมัน
<laughs>
บวบอะได้ทุกวันแต่ฝรั่งอะได้เป็นรายอาทิตย์
ธุรกิจ
อืม
บางอาทิตย์ก็ไม่มีรายได้อย่างเงี้ยค่ะทำสวนเราต้องขยันขยันปลูก
ครับ อือฮึขยันปลูก
ใช่แบบ
แล้วก็ขยันดูแลด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วความหวานของฝรั่งสรุปคืออะไร
ของพี่ส่วนมากพี่จะใส่ขี้ค้างคาวอะค่ะ
เอาที่ข้างคาวอืมก็คือไปรับมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะไปซื้อมาที่ร้านนะคะกระสอบหนึ่งก็ห้าร้อย
แพงไหมครับ
อ่า
บาท
ห้าร้อยสิบ
โอ้แพงนะ
ห้าร้อยสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
อ่าห้าร้อยสิบ
แพงเอาเรื่อง
แต่เราใส่แค่ต้นละกำมืออะค่ะ
อืม
ต้นละหนึ่งกำมือ
นานไหมครับกระสอบหนึ่งใช้ได้
กระสอบหนึ่ง
ถ้าสมมติว่ากระสอบหนึ่งใส่ต้นไม้
ห้าไร่พี่ใส่หนึ่งกระสอบ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าหนึ่งกระสอบใช่ไหมครับหนึ่งต้นไม้หนึ่งต้น ใช้เวลาทั้งหมดนานแค่ไหนกว่าจะหมดหนึ่งกระสอบ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนต่อหนึ่งต้น
แต่สำหรับต้นไม้นั่นอะเป็นถ้าเป็นไม้ธรรมดาก็หนึ่งเดือนแต่ถ้าสมมติเป็นฝรั่งถ้าเราห่อเยอะเราก็ต้องให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อืม
สำหรับฝรั่งนะคะถ้าเราเราต้องดูว่าเราห่อเยอะไหมแต่ถ้าเราห่อน้อยๆก็เดือนละครั้งก็ได้
ครับ อืม
คือลูกผลผลิตเขาน้อย เขาไม่ต้องเยอะใช่ใช่เราต้องดูใช่ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ลูกที่มันดกหรือไม่ดกใช่ไหมก็คือความหวานหรือไม่หวานอยู่ที่ขี้ค้างคาว ที่คุณหมูกินแล้วมันหวานหวานในขี้ค้างคาว ไม่แต่ว่าอร่อยจริงไม่อร่อยจริงนะครับในเรื่องของราคาล่ะเห็นบอกว่าช่วงนี้ราคาฝรั่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือแบบเป็นจังหวะที่มีเงาะมีผลไม้เยอะเงาะมังคุดเยอะ
อืม
ก็คือ
คือราคาฝรั่งเราก็จะตกลง
ก็คือผลไม้เฉพาะหน้าใช่ไหม
ใช่ฤดูกาลออกมา
ก็คือว่าฝรั่งฝรั่งกลัวเงาะอย่างเดียวครับ
อืมฝรั่งกลัวเงาะอย่างเดียว
เงาะทุเรียน
อ่าก็
มังคุดอย่างเงี้ยมาคือเขาก็จะต้องไปทานของอย่างนั้นก่อนเพราะฝรั่งเรามีออกทั้งปี
ครับ
แต่พวกเงาะพวกนี้มันปีละครั้ง
อืมก็เลยฝรั่งกลัวเงาะ
อ่าใช่
กับทุเรียนใช่ไหม
แต่ถึงราคาถูกเราก็พออยู่ได้เพราะเราจ้างน้อยเราอาศัยทำเองซะเยอะกว่า
ครับก็คือว่าหลักๆแล้วเนี่ยที่เลี้ยงรายได้ให้เราทุกวันก็น่าจะเป็นฝรั่งเพราะว่าขายได้ทั้งปีปลูกได้ทั้งปีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนองุ่นที่ทำเนี่ยคือปีหนึ่งน่าจะเก็บได้ประมาณสองถึงสามครั้ง
ใช่ค่ะประมาณสองครั้ง
อืม
บางทีก็ไปถ้าสมมติว่าเราเจออากาศไม่ดีก็ได้แค่ครั้งเดียวองุ่นใช่เฉพาะหน้าหนาว
ครั้งเดียวด้วยใช่ไหม ครับแต่ถ้ากับว่าเหมือนตรงนี้มันเลี้ยงเราได้อยู่แล้วล่ะทุกวันตัวดูก็น่าจะเป็นกำไรที่เพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราได้มาจากฝรั่งเก็บเงินจากฝรั่งมาก็ไปลงทุนองุ่นต่อคือ
ลอง
อืม
พื้นฐานก็คือชอบทำองุ่นใช่ค่ะ
ก็วนกันอยู่ตรงนี้แหละใช่ไหม
ใช่
แล้วสมมติว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่สนใจอยากทานฝรั่งหรือองุ่นของพี่เนี่ย ซื้อทางไหนได้บ้าง
อ๋อก็ทางเฟซ ทางเฟซได้ครับ
อืมเฟซบุ๊กมีเฟซบุ๊กไหมขอเฟซบุ๊กหน่อย
มีครับ
มีชื่อไหม
เอ่อสุปกรณ์ฮะ
สุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้อีกทีแล้วกันยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ลองเข้าไปดูในเฟซของพี่ไก่แล้วก็
ฮะ
สั่งซื้อฝรั่งแล้วก็องุ่นกันด้วย
ครับผม
นะเดี๋ยวเราไปนั่งชมสวนกันดีกว่าเอาจริงๆนั่งคุยอย่างนี้ผมว่ามันก็น่าเบื่อผมแอบเห็นพี่ไก่เขามีเรืออยู่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปนั่งเรือกันนะไปรับชมว่าสวนที่เนี่ยมันสวยงามแค่ไหนนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่นี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันครับ แล้วอย่างช่วงโควิดที่พี่ไก่ได้รับผลกระทบเยอะไหมพี่
ก็ ก็มากเลยครับเพราะว่า
มากเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือว่าไอ้ปลูกฝรั่ง
อืม
ไอ้ส่งแม่ค้าแม่ค้าบางทีแม่ค้าไม่เอา
อืม
เราต้องเออ
ทำไมเขาถึงไม่เอาอ่ะลูกค้าเขาไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ใช่คือว่าเขาก็กลัวเราก็กลัว
อ๋อกลัวว่ามีโควิดมาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันมีมีมีว่าที่ตลาดที่ส่งไปอ่ะมันมีอยู่แผงหนึ่ง เป็นโควิด
อือฮึ
พอลังลังอ่ะลังส่งมา
ใช่เหรอลังเนี้ยนะเอาเชื้อโควิดไปด้วย
ใช่ ใช่
เออ โหน่ากลัวมากเลย จริง ก็เลยทำให้ยอดขายของเราลดลง
ฮะเราก็เลยออนไลน์
อือฮึ
ฮะ
แล้วอย่างออนไลน์อย่างเงี้ยเราตอนที่เราปรับเปลี่ยนมาใช้วิธีออนไลน์อ่ะตอนนั้นเรามีความกังวลไหม เฮ้ยมันจะขายได้เหรอ
ก็มีความ มีมีก็ก็กังวลเพราะว่าจะขายได้หรือเปล่า
อืม
แต่พอเราส่งไป ครั้งหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเออฝรั่งอร่อย
ฝรั่งอร่อยแต่มันอร่อยจริงแหละมันหวานนะเมื่อกี้ลองทานก็หวาน
ฮะเขาก็เลย <laughs> เขาก็เลยเลยสั่งต่อ
อือฮึ
แล้วก็สั่งทีก็เยอะๆ
อือฮึ
แต่ตอนแรกสั่งแค่สองโล
ครับ
สามโล พอรู้ว่าอร่อยก็สั่งทีสิบโล
สิบกว่าโลเลย
ใช่
อืม
แต่เราส่งแต่เราส่งในแต่ละครั้งคือว่าต้องมีกะว่าอ่ะ เออส่งวันวันวัน วันอังคาร
ครับ
ก็คือส่งอังคารทุกๆวันอังคารจะส่งออก
อือฮึ
ใช่
แต่ฝรั่งมาส่งได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยพี่บอกว่า
ใช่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 
คือไอตัวด้วยต้นฝรั่งเองเนี่ยคือลูกมันออกลูกเรื่อยๆถูกต้องไหมอืมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างมันน่าจะมีบางปีไหมที่แบบเฮ้ยพอเศรษฐกิจมันแย่อะไรมันแย่ราคาทุกอย่างมันไม่มีกำไรเราเคยขาดทุนบ้างไหม
แค่แค่แค่เสมอทุนฮะ
เสมอทุนแต่เสมอทุนสำหรับผมก็มันก็คือขาดทุนปะเพราะเราลงทั้งแรงลงทั้งอะไรไปใช่ไหม
เสมอ ใช่ ใช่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  มันก็แบบ
อืม
ไอ้แบบแบบไอ้ช่วงโควิดเนี่ยมันมันก็ save save มากๆเลยฮะ
อืม โอ้หนักเหมือนกันนะ
หนักหนักหนักมากเลย
หนักทุกคนเลย อืมแล้วองุ่นเนี่ยตอนเนี้ยอย่างที่พี่บอกคือมันมีแค่สองสายพันธุ์ถูกต้องไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
อืมก็คือปลูกแล้วทำไม ส่วนใหญ่คนเขาเลือกปลูกสายพันธุ์ไหนกันเก้าสิบวันหรือว่าร้อยยี่สิบ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ฮะคือว่าแต่ถ้าเก้าสิบวันอ่ะมันมีข้อเสียคือว่าถ้าเกิด ประมาณร้อยวันอ่ะมันจะเริ่มแตก
อ๋อ ก็คือต้องรีบเก็บว่างั้น
แต่ ต้องรีบเก็บฮะ
อืม
แต่ถ้าแต่แต่มันมันข้อดีคือว่ามันเหลือง
อ่าฮะ
ตลาดตลาดคือเหลืองอะถ้าเหลืองขายขายได้หมดเลยฮะ
ครับแล้วอย่างเรื่องฟ้าฝนมีผลเยอะไหม ทำสวน
ก็ ก็มีผลมีผลมากเลยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราฉีดยาเป็นยังยังไม่ทันเสร็จเลยฝนตกลงมา
อืมอือฮึ
นั่นแหละคือว่ายามันนั้น
ก็เริ่มทำใหม่หมดเลย
มันนี้ ใช่ครับ
อย่างนี้เราจะทำอะไรก็ต้องดูพยากรณ์อากาศด้วยปะ
ใช่ครับ
อืม ฝั่งนี้ก็คืออะไรนะที่พี่บอกเมื่อกี้แฟงใช่ไหมแฟงหน้าตาเป็นไงพี่ไก่
อ๋อ แฟงครับแฟง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูดูลูก
อ๋อดูลูก
ลูกลูกมันมันมี
อ๋อมีลูกเก็บได้ใช่ไหม
เก็บได้
อ่าแจ๋วเลย เราไปทำอาหารอะไรได้บ้างครับแฟง
ก็ เอ่อ ไอ้ต้มแฟง
ต้มแฟงเหรอ
ฮะต้ม
เฮ้ยผมไม่เคยได้ยินเลยไม่คุ้นเลย
ก็ตามก็มีพวกเอ่อข้าวมันไก่อ่ะ
อือฮึ
ที่ที่มี น้ำซุปอ่ะ
อ่าฮะ
นั่นแหละฮะ
แฟงหรือแตงเหมือนกันไหม
แฟงแฟง
มันเหมือนกันไหม
แฟงกับแตง มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเหรอ เออผมก็ไม่ค่อยไม่เคยได้ยินเลยนะ
<laughs> นี่ฮะ
อ่าเป็นลูกใหญ่ๆกลม
นะ ฮะแต่นี้ยังยังเก็บไม่ได้ครับ
ๆต้องสีเหลืองก่อนใช่ไหมครับ
ต้องต้องลูกใหญ่ใหญ่กว่านี้ฮะ
อ๋อเขียวกว่านี้
ใหญ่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 
อ๋อใหญ่กว่านี
ค้รับผม
อืม แล้วตัว องุ่นเองเนี่ยที่พี่บอกว่าต้องตัดต้องตัดอะไรบ้างนะต้นองุ่นเนี่ย
ก็คือว่าตั้งแต่ปลูกอะปลูกวันที่สิบเอ็ด กุมภา
อืม
แล้วที่แปดแปดแปดเดือนอะก็เดือนเดือน เดือนกุเดือนธันวาก็เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มแต่ง
ครับ
แล้วนับจากไอเดือนกุมไอเดือนธันวา ไปสามเดือนคือเก้าสิบวัน
อือฮึ
นั่นแหละคือเก็บได้
ว่าเดี๋ยวมาครับรอบหน้าหวังว่าผมน่าจะได้ชิมองุ่นของพี่ไก่นะ
<laughs> มาเลยครับ
ถ้าผมมาแล้วไม่มีนะผมโกรธนะรอบ ยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของพี่ไก่ในวันนี้นะในแง่ของการเดินทางมาเผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวสวนของพี่ไก่เนี่ยก็เดินทางมาได้ที่จังหวัดสมุทรสาครอำเภอ บ้านแพ้วนะครับเลยจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วมาไม่ไกลครับประมาณเจ็ดกิโลสังเกตด้านซ้ายมือก็จะมี แท้งน้ำกับต้นมะขามนะเมื่อเช้าผมมาผมก็หาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาที่นี่นะครับที่นี่ก็ต้องบอกว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่มีไร่ทั้งหมดคร่าวๆที่ผมถามมาเมื่อสักครู่มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับในแง่ของการใช้ชีวิตเนี่ยก็ต้องบอกว่าพี่ไก่ก็เป็นคนหนึ่งที่ ประสบอุบัติเหตุแล้วก็กลายเป็นคนพิการตั้งแต่อายุสิบแปด ปัจจุบันก็สามารถสร้างสวนของตัวเองขึ้นมานะครับปลูก สวนแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยความที่ไม่ย่อท้อและมีกำลังใจจากลูกๆแล้วก็ภรรยาของเขาที่คอยอยู่ข้างๆนะครับพี่ไก่นะครับก็ถือว่าเป็นคนพิการรากหญ้าอีกคนหนึ่งนะครับที่เริ่มเดิมทีเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยแล้วก็สามารถทำธุรกิจของตัวเองได้ ส่งเสริมให้ตัวเองเนี่ยมีอาชีพการงานที่ดีมีรายได้ที่ดีนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อาหารดีๆผลไม้ดีๆนะฮะให้คนประชาชนทุกคนได้รับประทานกันนะครับและสำหรับอาชีพนะฮะอีกอาชีพหนึ่งที่ผมมองว่าคนพิการสามารถทำได้คืออาชีพชาวสวนนะครับหรือเกษตรกรนั่นเองจริงๆเกษตรกรมีหลายรูปแบบนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำโอ้โหใหญ่โตขนาดนี้ก็ได้บางทีท่านอาจจะมีพื้นที่เล็กๆหลังบ้านสักไร่สองไร่นะจริงๆแล้วคุณก็สามารถ ทำสวนได้แล้วเหมือนกันนะครับปลูกพริกปลูกอะไรก็ได้ฮะได้ง่ายอย่างน้อยทำทุกอย่างที่มันได้เงินอย่างที่พี่ไก่พูดแล้วคุณจะมีรายได้ขึ้นมาครับดีกว่านอนอยู่เฉยๆอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรฮะออกมาใช้ชีวิตสร้างอาชีพให้ตัวเองรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ของเรานะครับก็นำเสนอแง่การใช้ชีวิตของคนพิการนะครับทุกรูปแบบนะครับส่งเสริมให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตและส่งเสริมในเรื่องของการทำงานสำหรับท่านที่อยากรับชมรายการของเรานะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายสองโมงตรงทางช่อง NBT หรือใครอยากรับชมย้อนหลังนะฮะก็สามารถรับชมได้ผ่านเพจ Facebook ของเคียงบ่าเคียงไหล่และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกิดมาหนทางล้วนเป็นไป ต่าง บนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจน ไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ จงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำ ฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล